สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้ว โดยก่อนหน้านั้นนะคะ ทาง พี เค และอดีตภรรยาอย่างโยเกิร์ตนะคะ มีประเด็นกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ และก่อนหน้านั้นทางโยเกิร์ตเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อไปแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ ทาง พี เค ได้ออกมาเปิดใจนะคะว่า เอาจริงๆนะว่าจำไม่ได้ว่าเคยกินหมูกระทะไหม เพราะว่ากับอดีตภรรยากินอะไรด้วยกันมาเยอะมาก แต่ feeling ที่กินหมูกระทะที่บ้านกับมีเรียนนั้น วันนั้นขับรถผ่านร้านหมูกระทะแถวบ้าน เขาที่เชียงใหม่แล้วมันหอมมาก เลยบอกว่าอยากลอง เขาก็ชวนครอบครัวมาทำหมูกระทะกินกันที่บ้าน ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่กินหมูกระทะแบบครอบครัวใหญ่แบบนี้ ตนรู้สึกดีที่มีเขาอยู่ข้างๆ และครอบครัวเขาก็ support เราเต็มที่ ตนก็อบอุ่นที่นอกจากมีคุณแม่และพี่ชายแล้วยังมีครอบครัวของเขาที่ support อยู่ด้วย และระหว่างให้สัมภาษณ์นะคะ ทาง พี เค เนี่ยได้พูดถึงมีเรียนนะคะว่ามีเรียนเขามีลูกสาว เขาผ่านการสูญเสียสามีมาแล้ว ถ้าศัพท์บ้านๆก็คือหน้าเขาเนี่ยจะด้านกว่าผม นักข่าวเนี่ยถึงกับอึ้งเลยนะคะ และรีบถามว่าอันนี้ชมใช่ไหม พี เค จึงตอบว่าชม จากนั้นนักข่าวนะคะก็ได้รีบแก้ต่างให้ว่า เขาแข็งแกร่งกว่าเราใช่ไหม และ พี เค ก็บอกว่าเอาใหม่เอาใหม่ เขาแข็งแกร่งกว่าผม ผมเป็นคนที่เซนซิทีฟคน เวลาที่คนด่าเราจะดาวกว่าคนอื่นเยอะมาก เราสามารถรับสิ่งเหล่านี้ได้ ผมขอบคุณเขาที่เขาเหมือนเป็นกำบังที่ดีในช่วงชีวิตที่แย่ และทางมีเรียนนะคะ ก็ได้เปิดใจแบบชัดๆว่า ไม่คิดฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แรงๆ เพราะคนที่ด่าคือคนที่ไม่รู้ความจริง ไม่โกรธฝ่ายชาย ชมออกสื่อว่าหน้าด้าน เขารู้ว่าเราเป็นคนยังไง พูดอะไรกับเราก็ได้อยู่แล้ว รับมือได้ทุกดราม่า รับบอกรักกันทุกชั่วโมงจริงๆ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้เคลียร์กับทางอดีตภรรยาเรื่องเงินหรืออะไรต่างๆนะคะ ขอให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ